ส่งงานพานท้าย ไม้สักเคลือบสีมะเกลือนะครับ ใส่ชุด CZ พร้อมครอบไกครอบแม็กอลูสีได้สีดำนะครับ หน้า CZ นะครับ ทรง แต่มีรองแก้มสองข้างนะครับ ยิงได้ทั้งมือซ้ายมือขวา ลายไม้สักสวยๆเลยครับ โอเคครับ สนใจสอบถามทางข้อความเพจได้เลยครับ รับทำทรงตามสั่งนะครับ
Niggas in my grill tryna phase me.